สวัสดีค่ะ พบกับ MBKCONNECT กับเรื่องราวดีๆ ที่เปิดศักราชเบิกฤกษ์เบิกชัย ถือฤกษ์ดีเลขดีวันจันทร์ที่ เก้า มกราคม เป็นวันจันทร์แรกของปี จัดพิธีบวงสรวงศาลพระภูมิเจ้าที่ ศาลปู่นาคาย่านาคีและศาลตายาย ที่ลานอเนกประสงค์ Riverdale District โดยมีคุณสุเวท ธีระวชิรกุล รองประธานกรรมการบริหาร นำทีมคณะผู้บริหารและพนักงานเข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียง และมีคุณวิจักษณ์ประดิษฐวณิช ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้อำนวยการ คุณเกษมสุขจงมั่นคง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจกอล์ฟ ธุรกิจการประมูล ศูนย์สนับสนุนองค์กร เป็นประธานในพิธี และในพิธีครั้งนี้บริษัท Apple Auto Auction Thailand จำกัด เป็นเจ้าภาพในการจัดงานค่ะ พิธีบวงสรวงสักการะครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ธุรกิจในเครือที่อยู่ใน Riverdale District และยังถือเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในการทำงานแก่พนักงานอีกด้วยค่ะ แล้วกลับมาพบกับ MBKCONNECT ได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ